โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ไม่ใช่เกมสิ แมป Grumpy Gran กันนะ ว้าว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เป็นห้องนอนเหรอ เปิดประตู โอ้ โคตร อะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย น้ำมูกเหรอ เอาคุกกี้ โอ้
Give me them cookies back!
อุ้ย เขาตามมาแล้ว นี่ เราต้องไปไหนต่อ โดดข้ามได้ไหม ไม่ได้ ลาก่อนเพื่อนๆ
Come here, you!
เออ มีคุณยาย กล
Give me them cookies back!
อุ้ย นี่เริ่มใหม่แบบนี้เลยเหรอเนี่ย ต้องไปหากุญแจเหรอ
Where are my glasses?
อ๋อนี่ไง หยิบกุญแจ ไปเปิดประตูกัน
Where are my glasses?
เสียงเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องนอนของเรา โอ้ นี่ไง เจอแล้ว โอเค เย้มี เขาตามเรา โอ้ ไม้มันหักได้ด้วย เออเฮือไฟช็อต ไม่เป็นไร ฮึบ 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 โอเค เรายังรอดอยู่นะ ตรงนี้แผ่นไม้แบบนี้ ดูยังไง มันก็แตก ใช่ปะ อุ้ย แตกไหม ไม่แตก โอ้ย แตก เออเหมือนนี้เราจะต้องหลบหนูใช่ไหม ไม่เป็นไร เราเซียนละ อึ๊บ มาทางนี้ โอ้โห กับดักเต็ม ฮึบ รอดได้ไง อุ้ย รอดอีกแล้ว อุ้ย อย่างชิวอ่ะ โอ้ มีน้ำมูกอีกแล้ว ถ้าเหยียบนี่จะเป็นอะไรไหมอ่ะ ตายเหรอ เหม็นขี้มูกตาย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ สวัสดีคุณยายออกมาข้างนอกเลยเหรอ
Come here, you!
ลงไปในโลงศพ ฮึบ เย้ โอ้ นี่คุณ เอิ่ม นี่คุณยายเป็นคนสร้างกับดักเองเหรอ น่าจะสร้างไว้ตั้งแต่ตอนสาวๆ ฮึบ สวัสดีเพื่อน นายนั่งทำอะไรอยู่หรอ โอ้ ตาย วิข้างล่างมันเป็นหนามด้วย ฮึบ เอาตาย ได้ไงเนี่ย ชึบ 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 ฮึบ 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 โอเค เรายังรอด ขึ้นไปเลย พาเราขึ้นไป เสียงดึงนี่เหมือนอะไรบางอย่าง เหมือนเปลเลย โอ้ มันจะเป็น โอ้ อะไรวะน่ะ เกือบตาย ตก มาอีกแล้ว มันจะมาอีกก้อนหรือเปล่า ฮึบ ขึ้นบนราวบันไดแล้วกัน มาอีกแล้ว ฮึบ ไม่มีแล้ว โอเค โอ้โห ดูดิ หัวกะโหลกเต็มเลยอ่ะ โอ้โห มี โอ้โห อ้าว อะไรอ่ะ เป็นซอมบี้เฉยเลย นี่ไม่ให้เกียรติคนตายเลย <laughs> เอาหัวคนที่ตายไปแล้วมาใส่ โอ้ ซอมบี้ โอ้ เราต้องไปไหนต่อ โอ้ สองตัวเลย ใครก็ได้ช่วยเราด้วย โอ้ย ทางตัน เออ <laughs> มีซอมบี้ตัวหนึ่งตรงนี้ เราจำได้ว่าถ้าไปทางนั้นเราอาจจะเป็นทางตัน งั้นเรามาตรงนี้เลย โอ้ย ไอซอมบี้เบคอน มาเบคอน นายตามเรามา เราจะไม่ชิดขอบจนเกินไป ต้องเจอทางออกแล้วแหละ เจอแล้ว เย้ รอด หลังจากที่ตายมาแล้ว2รอบ อะไรอ่ะ โอ้ยเพื่อน เบคอนหวัดดี งั้นเรามากับ งั้นนายมากับเรานะ
Back.
เสียงคุณยายมาอีกแล้ว
Granny's coming to get you.
อะไรอ่ะ อุ้ย คุณยายมาจากหลังบ้าน เราต้องทำอะไรอ่ะ
Where are you?
อ๋อ ห้องใต้ดินเหรอ เบคอนนายจะยืนมอง คุณยายทำไมล่ะ เออ นี่ แมวต้องแพ้หนูเหรอ แมวกลัวหนูก็เป็นโดราเอมอนไง ฮึบ ฮึบเออ อ๋อ โอ้ my god ไป เฮ้ยมันอ้อมตรงนี้ได้นี่หว่าเอาอ้อมไม่ได้ คุณยายก็หลับอยู่นั่นแหละ ชบ โอ้ ทำไมมันยากจังเลย ฮึบ รอบนี้เราต้องตั้งใจเพราะว่าเราต้องกระโดดได้ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคเฮ้ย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  เชาะ เหมือนจะเข้าไปในบ้านคุณยายเหรอ ใช่ เราต้องขับรถอีกเหรอเนี่ย รถอะไรอะรถขน รถกระโดดได้ เฮ้ยรถกระโดดได้อ้าว ไม่นะรถระเบิด ไม่เป็นไรรอบนี้เราจะตั้งใจ มีเสียงกระโดดด้วยนะ รถยนต์มีชีวิต เฮิบ ถึงทางออกหรือยัง ยังอีกเหรอ ถึงหรือยังถึงแล้วเอ้ายังไม่ถึงทำไมมันไกลจัง เออ เฮิบเฮิบ โอ้โหมีรูปคุณยายหรือคุณตาน่ะ แบบนี้เราต้องตั้งใจแล้วแหละ เฮิบ มันยังมีอีก โอ้ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เราต้องค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆไปแบบจริง ถึงหรือยังถึงแล้ว yes โอ้ อะไรอ่ะ โดนก้อนกลมๆทับ อีกแล้ว <laughs> มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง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  ไปต่อ โอเค ชิวๆอ่ะ อันนี้ที่ไหนอ่ะลานกว้างเหรอ เราว่าคุณยายอาจจะโผล่มาก็ได้ อะไรเนี่ย ปืนคุกกี้เหรอ เฮ้ย เราต้องสู้กับคุณยายเหรอ
Granny's coming to get you.
นี่แน่ <laughs> ระเบิดหายไปเลย นี่แน่ ยิงหัวไปเลยเกม Free Fire เอ้า โอ้โห มีหลายคน ยายมีหลายคนจริง ขึ้นไปด้านบนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มานี่เลย คุณยาย มานี่ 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 มานี่เลย ชอบคุกกี้นักใช่ไหมก็โดนคุกกี้ไปเลยแล้วกัน นี่แน่ โอ้โห อย่างมันน่ะ นี่ มาอีกสิ โอ้โห โอ้โห สวัสดีคุณยาย yes ชนะแล้ว ฉากเมื่อกี้อย่างมันอ่ะ แต่ก็เกือบตายอ่ะนะ ว้าว ขึ้นผิดทาง ใช่ ต้องขึ้นแบบนี้ แต่ว่าเราขึ้นเอียงไปนิดหน่อย อะไรอ่ะ เย้ เราชนะแล้วหรอ หรือว่ายัง ชนะแล้วใช่เปล่า โอเค เราชนะแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วยก็ดี บ๊ายบาย อร่อยมากเลยคุกกี้เนี่ย